ดูดวงชาวราศีมีนถ้าถูกรางวัลที่1จะซื้ออะไร3ข้อ นะผมบางคนก็บอกว่าซื้อบ้านบางคนก็บอกว่าซื้อรถบางคนก็บอกว่าซื้อทอง นะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในโชคชะตานะผมในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่ง นะครับ Wheel of Fortune นะครับวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune เขาเรียกว่าอะไรครับเป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักรจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์แล้วหมอซันบอกได้เลยว่าถ้าท่านถูกรางวัลที่1หมอซันแนะนำเลยอย่างแรกที่ท่านจะซื้อ คือสังฆทาน1ถัง แล้วผมแล้วทำไมต้องเป็นสังฆทาน1ถังนะครับสังฆทานไม่ได้แพงเลยนะครับ100 บาทเองถ้าเวียน นะผมถ้าไม่เวียนนะผมเราจัดเอาเองก็ 200-300 จัดอย่างดีเลย500นะผมจัดอย่างดีเลยเอาที่พระท่านใช้ได้จริงก็คือทำไมรู้ไหมครับถูกรางวัลที่1แล้ว ในตำราระบุไว้ว่าไม่ได้ใช้เงินแม้แต่บาทเดียวเขาบอกว่าเบิกบุญมาใช้จนหมดเพราะฉะนั้นถ้าท่านจะซื้ออย่างแรกขอให้เป็นข้อที่1ของท่านก็คือสังฆทานบุญใหญ่ นะเป็นปัจจัยให้ท่านได้เงินนะครับได้ใช้เงินก้อนนั้นแล้วกันให้เยอะๆนะครับแล้วจะได้มีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาต่อไป นะผมเพราะฉะนั้นถัง1ถังคงไม่เดือดร้อนนะอย่ามางกนะ ผมอย่ามางกนะครับถ้าถูกรางวัลแล้วยังมางกอีกก็ช่วยไม่ได้แล้วครับนะผมนะครับในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาตกตำแหน่งที่ดีแล้วในโชคชะตานะผมถ้าท่านมีโชคลาภแล้วก็อย่างงกทำบุญเยอะๆนะผมต่อยอดขึ้นไปอีกนะครับแล้ว3อย่างจะไปซื้ออะไรแล้วแต่ท่านครับอันนั้นเอาที่สบายใจเลย นะผมแต่บางคนก็บอกไว้แล้วนะครับในโชคชะตาของท่านยังตกตำแหน่งอัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองก็แปลว่ามีโอกาสทองเข้ามานะผมมีโชคลาภมีเงินทองมีบารมีมีวาสนาตกตำแหน่งในดวงชะตาที่ดี นะผมถ้าจะถูกขึ้นมาจริงๆก็ค่อยคิดพินิจไตร่ตรองอย่างแรกคือสังฆทาน นะผมในโชคชะตานะผมการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงสุขสมถึงเวลาแล้วที่ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้เจอในสิ่งที่ใช่ได้เจอเนื้อคู่ที่ดีเจอคนที่ใช่เจอที่คนที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูดวงชะตาท่านนะครับอยู่ด้วยกันมันต้องเฮงไปด้วยกันนะ ไม่ใช่อยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ซวยนะครับซาซวยหลักห่วงนะครับผมซวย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 ทั้งปีทั้งชาติไม่เคยห่วงกับเขาเลยพอห่วงปุ๊บเป็นเศรษฐีเงินล้านก็มีนะผมเพราะฉะนั้นจัดหนักจัดเต็มการตัดสินใจอย่างน่ากลัวจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเพราะฉะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบ ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาเพราะฉะนั้นมันสร้างคุณงามความดีอยู่ในศีลธรรมข้อ1ไม่ฆ่าสัตว์ข้อ2ไม่ลักทรัพย์ข้อ3ไม่มีกิ๊กข้อ4ไม่พูดปดข้อ5ไม่ดื่มเหล้าครับอยู่ในศีล5ถ้าเป็นไปได้ให้ครบกรรมบทศีลนะผมตัดสัญญาทั้ง3เป็นไปได้ดีที่สุดนะจ๊ะ ครับขอใส่ธรรมะผสมบ้าง ครับผมอัศวินขี่ม้าถือเหรียญจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาท่านได้รับโอกาสได้รับเหรียญทอง นับดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคนะครับผมมีเกณฑ์ชะตาต้องตัดสินใจเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีโชคลาภมีเงินทองท่านก็ต้องได้ตัดสินใจแน่นอนนับดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตา นะผมอำนาจบารมีวาสนาคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหารการได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาที่จิตใจอ่อนโยนถึงจะได้ เพราะนั้นถ้าท่านทำจิตใจให้แข็งกระด้างเหมือนดังปีศาจหมู่มารนางมารร้ายนางปีศาจจิ้งจอกเก้าหางก็คือความยากจนทำแบบนั้นมันไม่ดีเลย นะมันไม่ดีเลยแล้วเราจะทำยังไงเราก็ต้องทำจิตใจให้มีความสุข นะผมมีความสุขยังไงก็ไปซื้อขนมกิน นะผมกินอาหารอร่อยอร่อยครับแล้วแต่คนนะท่านจะบอกกินอาหารมันคือกิเลสเนาะไม่ได้นะมันต้องควบคู่กันไปใครจะไปทนไหวท่านเก่งขนาดนั้นเลยเหรอเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างท่านอดทนอดกลั้นก็ทำชีวิตให้มันมีความสุขกินข้าวอร่อยอร่อยกินข้าวหมูแดงข้าวมันไก่ข้าวผัดกะเพรานะผมใส่ไข่ดาวด้วยให้มันมีความสุขอย่ามาให้มันขาดเหลืออะไรนิดหน่อยกินให้มันอร่อยเสร็จปุ๊บทำใจสบายๆทีนี้เป็นพุทธานุสติคิดถึงพระพุทธองค์อ๋อสบายเหลือเกิน แล้วผมทำใจให้สบายๆตกตำแหน่งที่ดีจิตใจของท่านเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าเป็นผู้ชายวัยกลางคนจะส่งมอบการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ถึงเวลาสุขสมสมหวังดังใจหมายเรื่องราวร้ายๆมีไหมมีนะครับผมแต่ว่าทำยังไงได้อย่าไปสนใจให้จุดแสงตะเกียงทอง นะครับจุดดวงไฟไว้นะให้ไฟมันสว่างเข้าไว้ให้มันรู้สึกนะมีความสุขให้รู้สึกมีความสุขเห็นหน้าหมอซันแล้วมีความสุข นะผมให้รู้สึกแช่มชื่นนะผมให้รู้สึกราบรื่น นะครับผมให้รู้สึกเป็นไปได้ด้วยดี ให้รู้สึกทำอะไรก็ได้มันจับเงินเป็นเงินเป็นทองอ่ะมันก็เหมือนกับที่แม่ค้าพ่อค้าชอบพูดกันตื่นเช้ามามีคนมาเปิดบิลปากไม่ดีมาต่อราคาเรา เท่าโดนทั้งวันเลยเพราะฉะนั้นท่านทำจิตให้มีความสุขนะผมท่านก็สว่างไปทั้งวันเหมือนกันเพราะฉะนั้นตื่นเช้ามาก็พูดข้าว หายใจออกก็โธ พูดข้าวเอาแค่3ทีพอจะได้ไม่หนักสบายสบายตื่นมาโอ้ทั้งวันเลยไม่เชื่อก็ลองดูนะเผลอๆจะมีโชคลาภขึ้นมาทันทีทันใดนะผมในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งเดอะสตาร์เทน้ำสู่ธรณีนะครับแสงสว่างเดอะสตาร์บังเกิดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์กราบไหว้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคิดถึงหลวงปู่หลวงปู่ครับช่วยลูกด้วยครับขอให้วันนี้รวยรวยรวยครับ นะท่านจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินมีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาของท่านจะได้เป็นที่หนึ่งไม่เป็นรองใครนะครับสิ่งดีๆจะเข้ามาบังเกิดเพราะฉะนั้นความฝันของท่านจะได้มีเทวดามาส่งมอบในความฝัน นะครับผมกระซิบบอกกล่าวเฮ้ยตื่นได้แล้วเว้ย เอาไปเลยงวดนี้72 ล้านรวยเลยรวย แล้วเทวดามาบอก <laughs> อันนี้เป็นจินตนาการหมอซันนะครับแต่ว่าจริงๆพวกนี้มันมีจริงนะผมการที่เข้ามาบอกในทางด้านเรื่องความฝันกระซิบบอกกล่าวเป็นเสียงอยู่ภายในจิตของท่านนะผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านต้องระวังคอยสังเกตนะผมโลกนี้มันโหดร้ายนะผมการที่ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ส่งมอบถ้วยทองเหรียญทอง นะผมได้นำพาซึ่งความประสมเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขสมหวังดังใจหมายขอทำนายว่าต่อแต่นี้ไปครอบครัวของท่านจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขสมหวังดังใจหมายมีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ประสบเร็จออกรถใหม่ป้ายแดง BMW นะผม BMW เอาหมอซันขนาดนั้นเหรอ BMW โอ้ย BMW เบอร์2ถูกแล้วนะตอนนี้ <laughs> นะผม4 ล้านเหลือ200,000 นะผมเพราะฉะนั้นคิดได้ดีก่อน นะผมจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนานะผมถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนา นะผมการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้เป็นที่หนึ่งถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้ก็เสียก็เข้ามาสิครับผมกลัวคุณที่ไหน นะผมก็เข้ามาสิครับผมจะรวยครับผมจะรวยเลยรวย นะผมก็ต้องรวยเลยรวยนะผมใครให้จนจนจนไม่เอานะครับหมอดูคนไหนบอกทุนจนจนจนเองมันจนจนจน บอกไม่แม่นเว้ย หมอรวยเลยรวยต้องรวยไงครับผมรับพลังบวกครับผมดวงชะตาในตำราระบุไว้นะเราสามารถพลิกดวงชะตาเราเองได้นะไม่เชื่อไปถามหลวงปู่ก็ได้นะครูบาอาจารย์เราก็ได้นะ ซ้ายคือบุญเก่านะบุญเก่าถึงแม้เกิดมายากจน มาจากสลัมมาจากโหยโคตรจนเลยอะเอาง่ายๆไม่มีข้าวจะกินอะนะพ่อแม่ไม่เคยเลี้ยงไม่เคยสนใจไม่เคยจะโดนเหยียบย่ำนะผมแต่เราจะเป็นคนดีไหม เป็นคนดีก็รวยขึ้นมาได้ ก็คือเราสร้างบุญใหม่ขึ้นมาไงสิครับมันบุญเก่ามันเหยียบย่ำเราเราก็สร้างบุญใหม่มาเพราะฉะนั้นโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองรวยรวยรวยนะครับผมฮึกเหิมนิดนึงนะฟังคลิปหมอซันต้องฮึกเหิมนะอย่ามาห่อเหี่ยวไม่ได้นะห่อเหี่ยวหมอซันก็จะทักทันทีดวงคุณไม่ดีนะ ดวงคุณไม่ดี นะครับผมยังไม่ทันเปิดไพ่เลย <laughs> ดวงคุณไม่ดีนะแล้วมันไม่ดีจริงๆเพราะฉะนั้นท่านจงทำจิตใจฮึกเหิม นะผมถึงแม้จะติดหนี้อยู่ 2-3 แสน 4-5 แสน เฉยนะ10 ล้านเฉยนะผมก็แค่เงิน อย่าหาได้นะผมเพราะว่ามันเกิดความฮึกเหิมมันเกิดดวงแก้วมณีเขาเรียกสมบัติโลกมนุษย์สว่างอยู่เห็นชัดหมดว่าจะหาเงินทางไหน นะผมเพราะฉะนั้นถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูหมอซันได้นะครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังดังใจหมายให้ท่านร่ำรวยต่อแต่นี้ไปนะครับรวยรวยรวยนะครับ สวัสดีครับให้รวยรวยรวยนะครับ